เติมเต็ม เติมเต็มก็แล้วสดชื่นจ้ะเติมเต็มก็แล้วก็สดชื่น ทำงานอยู่ได้ทั้งวันแล้วทีนี้ เปลี่ยนครั้งหนึ่งเนาะ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอน ตากแดดจะได้หอมๆ วันนี้แดดดีจ้ะสวัสดีพระอาทิตย์จ้ะ งานเราก็เยอะวันนี้งานเยอะจ้ะเพื่อนๆงานเยอะนี่ก็เป็นผ้าเสื้อผ้าที่ว่าตากแล้วเมื่อวานมันแห้งไม่ดีไม่ creator ก็งานเนาะ วันนี้ก็จะเป็น งาน ผ้าชิ้นใหญ่ เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชายสวัสดีพระอาทิตย์จ้ะ งานเราก็เยอะวันนี้งานเยอะจ้ะเพื่อนๆงานเยอะนี่ก็เป็นผ้าเสื้อผ้าที่ว่าตากแล้วเมื่อวานมันแห้งไม่ดีไม่เติมเต็ม เติมเต็มก็แล้วสดชื่นจ้ะเติมเต็มก็แล้วก็สดชื่น ทำงานอยู่ได้ทั้งวันแล้วทีนี้ creator ก็งานเนาะ วันนี้ก็จะเป็น งาน ผ้าชิ้นใหญ่ เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชาย เช้าวันพฤหัสจ้ะวันนี้แดดแจ้เลยจ้ะแดดดีดี นู่นเลยสวัสดีพระอาทิตย์ ขอบคุณเพื่อนๆที่มา ดูคลิปมาช่วยเราทำงานในทุกๆวันนะคะขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณค่ะ กราบงามๆขอบคุณเพื่อนๆที่มา ดูคลิปมาช่วยเราทำงานในทุกๆวันนะคะขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณค่ะ กราบงามๆเมื่อเช้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> นอนตี 2ตื่นบัดที่นี้ก็6 โมงเช้าเด้มันเคยตื่นสายที่ใดงานเยอะทุกวันเลยจ้ะ สวัสดีนะจ้าสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะกราบงามๆ เติมเต็ม เติมเต็มก็แล้วสดชื่นจ้ะเติมเต็มก็แล้วก็สดชื่น ทำงานอยู่ได้ทั้งวันแล้วทีนี้ เมื่อเช้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> นอนตี 2ตื่นบัดที่นี้ก็6 โมงเช้าเด้มันเคยตื่นสายที่ใดล่ะ เจ้านายเล็กๆเจ้านายประจำบ้าน <laughs> เจ้านายประจำบ้านนี่นะจ๊ะ วันนี้แดดดี มีผ้าขาวม้าคุณผู้ชายใช้ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าก็เป็นผ้าไทยนะผ้าไทย บางคนก็งานอยู่ได้ทั้งวัน เติมเต็มให้กันทุกวันทุกวันเนาะเพื่อนๆเติมเต็มให้กันและกันทุกวัน ส่งความสุขส่งความรักให้กันทุกวัน เป็นกำลังใจให้กันใครจะเป็นกำลังใจให้เราถ้าเพื่อน creator ไม่เป็นกำลังใจให้กันดีบอกรักทักกันทุกวันทุกวันมีความสุขเนาะ วันนี้ก็ทำงานวนไปจะทำงานวนไป ตากผ้างานตากผ้างานแม่บ้านงานขี่บอกรักทักกันทุกวันทุกวันมีความสุขเนาะ วันนี้ก็ทำงานวนไปจะทำงานวนไป ตากผ้างานตากผ้างานแม่บ้านงานตากตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะอันนี้ตากตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็จะมาตากผ้า ตากผ้าในเช้านี้อีก งานเพื่อนๆงานเยอะทุกวัน เมื่อเช้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> นอนตี 2ตื่นบัดที่นี้ก็6 โมงเช้าเด้มันเคยตื่นสายที่ใด ส่งความสุขส่งความรักส่งรอยยิ้มให้กันทุกวัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ เราเคยตื่นตอนเช้าแต่ว่าก็ แบตเตอรี่ของเรามันอ่อนมากเนาะเราก็ต้อง เมื่อเช้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> นอนตี 2ตื่นบัดที่นี้ก็6 โมงเช้าเด้มันเคยตื่นสายที่ใดตากตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะอันนี้ตากตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็จะมาตากผ้า ตากผ้าในเช้านี้อีก งานเพื่อนๆงานเยอะทุกวัน งานเยอะทุกวันเลยจ้ะ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนสวัสดีครีเอเตอร์ก็งานเนาะ วันนี้ก็จะเป็น งาน ผ้าชิ้นใหญ่ เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชายไม่ค่อยมีแดดเนาะ เราก็เอามาตากเพิ่มนะจ๊ะเอามาตากเพิ่ม เพื่อว่าจะได้ให้ผ้าแห้งหอมสะอาดเนาะ นี่ก็ตากนำไปตัดเสื้อตัดกระโปรง ตัดกางเกงใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขาวม้า เป็นผ้าไทย ส่งความสุขส่งความรักส่งรอยยิ้มให้กันทุกวัน ค่ะ เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชาย ทำงานให้กับเจ้านายเล็กๆงานเยอะทุกวันเลยจ้ะ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนสวัสดีตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะอันนี้ตากตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็จะมาตากผ้า ตากผ้าในเช้านี้อีก งานเพื่อนๆงานเยอะทุกวัน หลายๆวันก็ไปเติมเต็ม เติมเต็มก็แล้วสดชื่นจ้ะเติมเต็มก็แล้วก็สดชื่น ทำงานอยู่ได้ทั้งวันแหละทีนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ เติมเต็ม เติมเต็มก็แล้วสดชื่นจ้ะเติมเต็มก็แล้วก็สดชื่น ทำงานอยู่ได้ทั้งวันแหละทีนี้ นำไปตัดเสื้อตัดกระโปรง ตัดกางเกงใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขาวม้า เป็นผ้าไทย ไม่ค่อยมีแดดเนาะ เราก็เอามาตากเพิ่มนะจ๊ะเอามาตากเพิ่ม เพื่อว่าจะได้ให้ผ้าแห้งหอมสะอาดเนาะ นี่ก็ตาก ผ้าไม่เยอะหรอกจ้ะผ้าซักทุกวันผ้าจะไม่เยอะผ้าซักทุกวัน นำไปตัดเสื้อตัดกระโปรง ตัดกางเกงใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขาวม้า เป็นผ้าไทย เปลี่ยนครั้งหนึ่งเนาะ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอน ตากแดดจะได้หอมหอม วันนี้แดดดีจ้ะ เมื่อเช้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> นอนตี 2ตื่นบัดที่นี่ก็6 โมงเช้าเด้มันเคยตื่นสายที่ใดอะ เจ้านายเล็กเจ้านายประจำบ้าน <laughs> เจ้านายประจำบ้านนี่แหละจ้ะ เราเคยตื่นแต่เช้าแต่ว่า แบตเตอรี่ของเรามันอ่อนมากเนาะเราก็ต้อง เพื่อน creator ของเรานี่แหละเป็นกำลังใจให้กัน อันนี้ก็เป็น ปลอกหมอนปลอกหมอน เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชาย ทำงานให้กับเจ้านายเล็กๆจ้ะ ผ้าไม่เยอะหรอกจ้ะผ้าซักทุกวันผ้าจะไม่เยอะผ้าซักทุกวัน ไม่ค่อยมีแดดเนาะ เราก็เอามาตากเพิ่มนะจ๊ะเอามาตากเพิ่ม เพื่อว่าจะได้ให้ผ้าแห้งหอมสะอาดเนาะ นี่ก็ตากงานอยู่ได้ทั้งวัน เติมเต็มให้กันทุกวันทุกวันเนาะเพื่อนๆเติมเต็มให้กันและกันทุกวัน นำไปตัดเสื้อตัดกระโปรง ตัดกางเกงใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขาวม้า เป็นผ้าไทย เจ้านายเล็กเจ้านายประจำบ้าน <laughs> เจ้านายประจำบ้านนี่แหละจ้ะ เมื่อเช้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> นอนตี 2ตื่นบัดที่นี่ก็6 โมงเช้าเด้มันเคยตื่นสายที่ใด ส่งความสุขส่งความรักให้กันทุกวัน เป็นกำลังใจให้กันใครจะเป็นกำลังใจให้เราถ้าเพื่อน creator ไม่เป็นกำลังใจให้กันเราเคยตื่นแต่เช้าแต่ว่า แบตเตอรี่ของเรามันอ่อนมากเนาะเราก็ต้อง เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชาย ทำงานให้กับเจ้านายเล็กๆ creator ก็งานเนาะ วันนี้ก็จะเป็น งาน ผ้าชิ้นใหญ่ เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชาย นำไปตัดเสื้อตัดกระโปรง ตัดกางเกงใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขาวม้า เป็นผ้าไทย บอกรักทักกันทุกวันทุกวันมีความสุขเนาะ วันนี้ก็ทำงานวนไปจะทำงานวนไป ตากผ้างานตากผ้างานแม่บ้านงาน ส่งความสุขส่งความรักให้กันทุกวัน เป็นกำลังใจให้กันใครจะเป็นกำลังใจให้เราถ้าเพื่อนครีเอเตอร์ไม่เป็นกำลังใจให้กัน หลายๆวันก็ไปเติมเต็ม เติมเต็มก็แล้วสดชื่นจ้ะเติม